สวัสดีครับสำหรับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งสำหรับ episode นี้เราจะนำเสนอในหัวข้อคลิปที่ว่า หลังการประชุมแต่กัมพูชายังมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ไทยควรเตรียมรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน การเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาหลังข้อตกลงหยุดยิงได้สร้างคำถามสำคัญว่า เหตุใดเพื่อนบ้านของเราจึงยังคงรุกคืบ และประเทศไทยควรรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้อย่างไร โดยทางช่องรักบุญมีครีเอเตอร์จะพาแฟนคลับไปสำรวจเบื้องลึกของแรงจูงใจกัมพูชา และกลยุทธ์ที่ไทยควรใช้เพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งในรายงานฉบับนี้ เราจะเจาะลึกถึงสาเหตุเบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกัมพูชา และเสนอแนวทางที่ไทยควรรับมือเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย เอ ไอ ก็จะให้ข้อมูลซึ่งทำการตกผลึกเพื่อให้แฟนคลับเข้าใจได้อย่างง่ายๆ โดยตอบประเด็นคำถาม ทำไมทหารกัมพูชายังคงเคลื่อนไหว ชาตินิยมและการเมืองภายในยุทธศาสตร์การทำให้เป็นสากล การสนับสนุนจากภายนอก ฝันกำลังใจที่สวนทางกับท่าที และไทยควรรับมืออย่างไร เรามาติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จาก เอ ไอ กันครับ
ทำไมทหารกัมพูชายังคงเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาหลังข้อตกลงหยุดยิง ไม่ใช่เพียงการกระทำที่ไร้ระเบียบวินัย แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยหลายปัจจัย ชาตินิยมและการเมืองภายใน ความขัดแย้งนี้หยั่งรากลึกในความรู้สึกชาตินิยมที่ฝังลึก และเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสูญเสียดินแดน ผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะตระกูลฮุน มักใช้ความรู้สึกต่อต้านไทย เพื่อเสริมสร้างความชอบธรรมทางการเมือง และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ เช่น เศรษฐกิจที่ซบเซา และอาชญากรรมไซเบอร์ การปล่อยคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ ที่สร้างความเสียหายทางการเมืองกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของไทย ก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะบ่อนทำลายรัฐบาลไทย และเสริมสร้างภาพลักษณ์ชาตินิยมของตน การอ้างสิทธิ์เหนือทรัพยากร แรงจูงใจสำคัญคือข้อพิพาทเหนือพื้นที่ทับซ้อน โอ ซี เอ ในอ่าวไทย ซึ่งอุดมไปด้วยแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การเคลื่อนไหวของกัมพูชาถูกมองว่าเป็นการพยายามสร้างเส้นทางเชื่อมโยงทางบกไปยังอ่าวไทย เพื่อเสริมสร้างการอ้างสิทธิ์เหนือทรัพยากรเหล่านี้ การทำให้เป็นสากล กัมพูชาพยายามนำข้อพิพาทขึ้นสู่เวทีระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ และเรียกร้องให้มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี เพื่อใช้แรงกดดันจากนานาชาติกับประเทศไทย การสนับสนุนจากภายนอก มีการวิเคราะห์ว่าเพื่อนของฮุนมาเนตซึ่งอยู่ในทีมที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์อาจให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชา นอกจากนี้จีนยังเป็นผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา โดยมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงภาคการป้องกันประเทศของกัมพูชาให้ทันสมัย ผ่านการสนับสนุนทางการเงินและโครงสร้างพื้นฐาน การสนับสนุนที่แข็งแกร่งนี้เชื่อว่าได้เสริมสร้างความมั่นใจของกัมพูชา ขวัญกำลังใจที่สวนทางกับท่าที แม้ท่าทีของผู้นำจะแข็งกร้าว แต่รายงานจากสื่อเวียดนามเผยว่า ทหารกัมพูชาที่แนวหน้ามีขวัญกำลังใจตกต่ำ รู้สึกว่ากองทัพเสียเปรียบไทยอย่างสิ้นเชิงในด้านเทคโนโลยีและอาวุธ พวกเขาหวังให้มีการหยุดยิง เพราะไม่อยากเห็นเพื่อนร่วมรบเสียชีวิตในสงครามที่ไม่มีทางชนะ
ไทยควรรับมืออย่างไร ประเทศไทยได้แสดงการตอบสนองที่ผสมผสานระหว่างแสนยานุภาพทางทหารและการทูต แต่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่ครอบคลุมและยั่งยืนยิ่งขึ้น หนึ่ง การเสริมสร้างการทูตและการมีส่วนร่วมสองฝ่าย ใช้กลไกสองฝ่ายอย่างสม่ำเสมอ ไทยต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเชิงรุกในประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี เพื่อให้เกิดการสนทนาที่สอดคล้องกัน และการดำเนินการตามเงื่อนไขการหยุดยิงอย่างโปร่งใส ทำให้ข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรและมีผลผูกพันทางกฎหมายสำหรับเงื่อนไขการหยุดยิง และการแก้ไขปัญหาชายแดนในอนาคต เพื่อลดความคลุมเครือและเพิ่มความรับผิดชอบ ความร่วมมือกับอาเซียนและพันธมิตร ควรสนับสนุนและอำนวยความสะดวกอย่างแข็งขัน ในการปรับใช้และปฏิบัติการของทีมสังเกตการอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ รวมทั้งทำงานร่วมกับมาเลเซีย สหรัฐ และจีน เพื่อรักษาแรงกดดันจากนานาชาติอย่างต่อเนื่อง พัฒนากลยุทธ์การสื่อสารเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ ควรขยายแคมเปญระดับชาติเพื่อตอบโต้ข้อมูลบิดเบือนและข่าวปลอมของกัมพูชา และรักษาการมีส่วนร่วมที่โปร่งใสกับคณะทูต องค์กรระหว่างประเทศ เช่น ไอ ซี อาร์ ซี และสื่อต่างประเทศ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในระดับนานาชาติ สอง การเพิ่มประสิทธิภาพมาตรการทางทหารและความมั่นคง รักษาสถานะการป้องกันที่แข็งแกร่ง ควรยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด แต่คงความพร้อมรบในระดับสูง และเตรียมพร้อมสำหรับการประทุของความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยพิจารณาจากการเคลื่อนไหวทางทหารที่รายงานอย่างต่อเนื่องของกัมพูชา ลงทุนในเทคโนโลยีเฝ้าระวังชายแดนขั้นสูง ควรใช้โดรน ภาพถ่ายสัตว์ดาวเทียม และเครื่องมือเฝ้าระวังชายแดนขั้นสูง เพื่อการตรวจสอบและยืนยันกิจกรรมชายแดนแบบเรียลไทม์ สาม การแก้ไขความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว ฟื้นฟูความพยายามปักเกณฑ์แดนชายแดน ถึงแม้จะเคยมีการหยุดชะงัก ไทยควรกลับมามีส่วนร่วมกับกัมพูชา ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี เพื่อดำเนินการปักเกณฑ์แดนอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นทางออกระยะยาวเพียงอย่างเดียว เสริมสร้างความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจ ควรใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการปิดพรมแดน ต่อการค้าและการท่องเที่ยว และส่งเสริมประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางเชิงยุทธศาสตร์สำหรับการกระจายความหลากหลายของห่วงโซ่อุปทาน ส่งเสริมความสามัคคีของชาติและนโยบายต่างประเทศที่สอดคล้อง ควรแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงทางการเมืองภายในประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่ามีแนวทางนโยบายต่างประเทศที่รวมตัวกันและสอดคล้องกัน รัฐบาลที่แข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าในการจัดการกับความท้าทายจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินนโยบายอย่างมีกลยุทธ์ในการแข่งขันของมหาอำนาจ ควรดำเนินการทูตแบบไม้ไผ่ โดยรักษาดุลยภาพความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและจีน และใช้สถานะพันธมิตร บริกส์ ของไทย เพื่อกระจายความร่วมมือระหว่างประเทศ
ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลตามภาพที่เห็น และขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนใคร